เห็นไหมคะเห็นทุกคนไหมคะ
โอเคครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
กันครับผม ครับผม ปากกะลุงหวด Channel นะฮะครับผมเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังฮะ
หนูร้องได้ไหมคะ
ได้ครับผมได้ครับผม ครับผมเดี๋ยว ตามลุงหวดเริ่มปล่อยคลิปยาวแล้วครับเพราะชั่วโมงไม่ได้ฮะ FC เริ่มปล่อยคลิปยาวแล้ว เดี๋ยวรอกันอีกลำนะฮะรอกันอีกลำหนึ่ง ครับผมใจเย็นนะครับ FC รอกันก่อนครับผมไปด้วยกันสนุกดีฮะ ตอนนี้ปล่อยคลิปยาวแล้วครับผม
นี่ไงตลาดน้ำอัมพวาพวกมึงกำลังจำลองกันอยู่ อยู่คนละจังหวัดกันนะ
ตรงซ้ายมือเราสำนักสงฆ์แก้งบางระจันนะฮะซ้ายมือเราตรงนี้ที่ให้อาหารปลานะครับขากลับจะไปให้อาหารปลาตรงนี้ฮะ ให้ในมือก็ได้ครับ
ตรงนี้มีวัดไหมคะ
สำนักสงฆ์ครับ
สำนักสงฆ์นี่มีพระไหมคะ
มีครับ
อันนี้บาทนี่เขา บิณฑบาต
ก็คือที่ถ้ายังไม่มีโบสถ์ก็จะถือเป็นสำนักสงฆ์ครับผม ยังไม่เป็นวัดโดยสมบูรณ์ฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าเข้าใจไม่ผิด บรรยากาศเรื่อยๆนี่มีถ้ำเหรอ
เคยมีคนเข้าไปไหมคะ
ปลาน้ำดำเข้าไปครับ
มีอะไรไหมคะ
มันก็เป็นถ้ำๆเข้าไปเป็นมืดๆเข้าไปเป็นรากไม้รากอะไร
แซวพวกหนูเหรอคะ
ครับนกแสวฮะตรงนี้ โค้งต้นเต็งตานีนะ บรรยากาศดีจังเลยวันนี้เย็นดีจังเลย ลมพัด เป็นวิถีชีวิตคนหาปลาบ้านหนองแม่นาครับ FC เรือคนตกปลานะครับ คนตกปลาอีกแล้ว อันนี้ก็วิถีชีวิตตกปลานะ FC ก็ต้องหากินอย่างนี้นะครับผมมาเที่ยวแรกครับ ก็ ถามลุงหวด Channel ได้นะครับ แต่ก็ให้เรียกพี่นะฮะไม่เรียกลุง เรียกพี่แล้วมันยังไงไม่รู้ ถึงแก่งสองครับผมวันนี้ก็ผีเสื้อพอสมควรนะ FC
ขากลับให้พวกมึง
ค่อยๆลงครับผม
ขากลับว่ายน้ำนะ
ผีเสื้อเยอะอยู่ฮะ